ด้านนอกสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีใครรู้ค่ะว่าเป็นกระเป๋าสตางค์สายมู เพราะสวยมากๆ ถ้าไม่ได้เปิดดูด้านในนะคะ จะไม่รู้เลยว่ากระเป๋าสตางค์นี้แอบซ่อนนะคะ แอบซ่อนความปังไว้ด้านใน จะมีให้ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ เสริมการเงินโชคลาภณเมตตา มียันนำโชคให้ด้วยนะคะ ครบจบในใบเดียว ประโยชน์ใช้สอยก็ครบมากๆ ใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับนะคะ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญ มีช่องใส่บัตรด้านละหกช่องเยอะมากๆเป็นมงคลด้วย มีช่องสำหรับใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ หางซิปอีกหนึ่งความลับในเรื่องของการเงินนะคะ สายคล้องถอดเก็บได้ มีช่องลับด้านหลังกระเป๋าสตางค์ด้วย ใครสนใจรุ่นนี้แนะนำคนเกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์ สำหรับกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์ รุ่นนี้ เก้าเก้าเก้า ฟรีค่าส่ง มีของแถมแทนคำขอบคุณให้ และมี เคล็ดลับส่งไปให้ด้วยค่ะ